สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะสำหรับคอหวยลาวเนาะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการสรุปการคำนวณสูตรหวยลาวนะคะ ทั้งหมดเนาะของแอดมินรอบวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 31 เดือนมกราคมปี 65 นะคะ ไม่พูดเยอะนะคะ รอบนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขให้กับเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ รอบนี้ของแอดมิน 4 ตัวนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ 4 ตัวที่นำมาฝากนะคะ หลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ ก็ตั้งแต่ปีใหม่เนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองสังเกตนะคะ ตัวเลขหวยลาว ออกตัวเลขมาแบบไม่เบิ้ลก็หามซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยตัวเลขแปลกๆบ่อยมากนะคะ ไม่ค่อยมีกำลังใจจะทำเลยเนาะสำหรับรอบนี้ก็แวบมานิดนึงนะคะ แอบคำนวณนะคะ แอบคำนวณแล้วก็แวบบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ตัวเลขที่แอดมินนำมาฝากในรอบนี้ก็สามารถติดตามได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลยนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวแรกนะคะจะเป็นตัวเลข 7 นะคะ 7 มานะคะ งวดที่แล้วอะไรนะ งวดที่แล้วจะเป็นตัว 56770 ใช่ไหมแอดมินไม่ได้ย้อนกลับไปดูเลยนะคะ รอบนี้ 7 นะคะ 7 ติดมานะ 7 ตัวที่ 2 นะคะ เป็นเลข 4 รอบนี้เลข 4 เนาะ ตามด้วย 0 และ 9 นะคะ 7409 นะคะ ไม่รู้จะตรงกับตัวเลขของเพื่อนๆคนไหนหรือเปล่านะคะสำหรับ 2 ตัวบนล่างนะคะ 2 ตัวบนล่างของแอดมินนะจะเป็นตัวเลข 74 นะคะ 79 09 04 94 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่อยู่ในตัวเด่นนะคะ ส่วนตัวที่เพิ่มเติมมานะคะ จะเป็นตัว 45 44 อันนี้คือตัวที่เพิ่มนะคะ จะมี 45 44 53 นะคะ แล้วก็ 25 เนาะสำหรับตัวเลขนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ 2 ตัวบนล่าง 3 ตัวนะคะ 3 ตัว ต่อด้วย 3 ตัว ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบนะคะ เหมือนเดิม ใครไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ จะลุ้นไปด้วยกันก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เคยตามแอดมินนะคะ ถ้าเกิดว่ายังชอบอยู่เนาะ ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ซื้อติดไว้เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับ 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวก็จะมีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ มี 794 040 นะคะ 740 และ 940 นะคะ เพิ่มเติมอีก 1 ตัว กันนะคะ กันไว้กันหลุด อันนี้เป็นเลขประจำของแอดมินเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็สามารถตามได้ สำหรับ 4 ตัวนะคะ 4 ตัวเป็นตัวเลขชุดนี้เลยนะคะ 9740 นะคะ แล้วก็แถมอีก 1 ตัว ตัวเลขแปลกๆนะคะ ช่วงนี้ 2 ชุดนะคะสำหรับ 4 ตัวเนาะก็จะเป็น 9740 นะคะ แล้วก็ 0409 นะคะ ไม่รู้ว่าจะตรงกับความชอบของใครบ้างหรือเปล่านะคะสำหรับตัวเลขของแอดมินก็จะมีประมาณนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมดเลย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้แอดมินด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ